เปิดพิธีเสริมดวงการเงินที่สามารถทำได้เองที่บ้าน เพียงทำตามวิธีดังต่อไปนี้ ก็สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาแล้ว ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สายมูไม่ควรพลาดกับเคล็ดลับดีๆช่วยเสริมดวงการเงิน ด้วยการบูชาไข่8ฟองบนข้าวสาร เชื่อว่าจะนำพาชีวิตให้เปลี่ยนไปในทางที่ดีได้ เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเรียกเงินเข้าบ้านได้ดีมากเลยนะ และมีหลายท่านที่ทำวิธีนี้ และได้ผลดี และสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา และยังสามารถเรียกโชคลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงได้ดีมากๆอีกด้วย ซึ่งโบราณเชื่อกันว่า ไข่ไก่เปรียบเสมือนทองคำจะช่วยส่งเสริมดวงทำให้มีกินมีใช้ตลอดไม่มีหมดสำหรับวิธีการบูชาไข่ไก่8ฟองบนข้าวสาร ก็จะมีขั้นตอนดังนี้ ให้นำไข่ไก่8ฟองมาวางบนข้าวสารในภาชนะอะไรก็ได้นะ จากนั้นให้นำไปวางบนหิ้งพระหรือโต๊ะทำงานที่ร้านก็ได้นะ เมื่อนำไปวางเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านตั้งนะโม3จบแล้วกล่าวพระคาถาโดยว่าตามดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังนำมาเงิน ธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของ เอหิมะมะ รวยรวยรวย สาธุ โดยให้ท่านบูชาให้ครบ7วัน จากนั้นก็สามารถลานำไปทาน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธี ซึ่งพิธีนี้สามารถทำวันไหนก็ได้ ตามที่ท่านสะดวกเลย จะทำพิธีตอนเช้า ตอนเที่ยง หรือตอนเย็นก็ทำได้ทั้งนั้น สิ่งสำคัญคือ จิตของท่านขณะที่ทำพิธี ต้องมีสมาธิให้มากๆ ทำอารมณ์ให้ดี นึกถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองที่ไหลมาเทมา จำนวนลูกค้าที่เพิ่มขึ้น หรือแม้แต่โชคลาภก้อนโตจากการเสี่ยงโชค เพื่อให้การทำพิธีในครั้งนี้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนานะครับ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ทำพิธีในครั้งนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ